ถ้าเราดูจากไทม์ไลน์นะครับสำหรับการรับสมัครวันนี้ก็จะเป็นวันแรกและก็จะรับสมัครกันตลอดทั้งติดตัวจังหวัดลำพูนเป็นจะได้กันพ้องนะครับกับสำหรับการรับสมัครถึงนายกและก็สอบตนะครับเราจะได้ไปสอบถามผ่านระบบซูมนะครับกับผอชรินทิพย์ชัยโยครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำพูนผอสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า เจ้าท่านผอเจ้าที่ละปูนเนี่ยมีอบตกี่ตี้ที่เปิ้นจะต้องมีการเลือกตั้งกันเจ้า
เจ้ามีอบตตึงหมดสิบเจ็ดตีเจ้าที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนี้เจ้า
อืมสิบเจ็ดปีก็จะคือ เป็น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 อบตเพราะว่าตั้งตั้งเอ่อเป็นห้องว่าเขตเทศบาลนี่เป็นเลือกตั้งไปแล้วเนาะผอเนาะ
เจ้าแม่นเจ้า ตอนนี้ก็จะเหลือแต่อบตเจ้าที่ยังไม่ได้เลือกตั้งเตื้อเจ้า
ครับ อืมครับซึ่งวันนี้เป็นวันเปิดรับสมัครวันแรกมันก็ครับผอครับ
เจ้า วันนี้วันนี้จะเป็นวันเปิดรับสมัครวันแรกแล้วก็จะสมัคร รับสมัครไปจนถึงวันที่สิบห้าเจ้า รวมห้าวันด้วยกันเจ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เจ้า
ครับ ยังจังหวัดละปูนเฮานี่เปิ่นมีการตั้งจุดรับสมัครตีไหนอย่างใดครับผอครับ
การการรับสมัครนี่จะรับที่ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลทุกๆแห่งที่มีการเลือกตั้งเจ้าถึงสิบเจ็ดแห่งเจ้า
อ๋อ
อ๋อฮับสมัครจูตี้เลยนะเจ้า
ครับ
เจ้าแม่นเจ้า
เจ้าเกณฑ์ของการสมัครของนายกของสอบตไอ้นะเจ้าเขามีเกณฑ์จะได้พ่องเจ้าพอจะอู้ฮือประชาชนได้เข้าใจในภาพรวมสักหน่อยเถอะเจ้า
เจ้าในส่วนของคุณสมบัตินะเจ้าของผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะเจ้าก็คุณสมบัติประการแรกก็คือจะต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิดนะเจ้าแล้วก็ผู้ถ้าเป็นผู้มีผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจะต้องมีอายุบ่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีในวันเลือกตั้งนะเจ้าแต่ถ้าเป็นผู้สมัครนายกเนี่ยจะต้องมีอายุบ่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปีในวันเลือกตั้งเจ้า ทีนี้เจ้าแห่งคุณสมบัติหนึ่งก็คือผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งสองประเภทนะเจ้าจะต้องมีชื่ออยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สมัครรับเลือกตั้งนะเจ้า
อืม
ในวันสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเป็นเวลาต่อเนื่องนะเจ้าติดต่อกัน มาน้อยกว่าหนึ่งปีเจ้าจนถึงวันสมัครรับเลือกตั้งเจ้า
อ๋อผอครับแล้วการศึกษาแล้วครับเป็นกำหนดวุฒิก็ครับว่าต้องจบนายกต้องจบวุฒินี่สอบตต้องจบวุฒินี่จะได้ก็ครับ
เจ้าถ้าเป็นกรณีของสอบตนี่อ่าบ่ได้กำหนดคุณคุณสมบัติเกี่ยวกับการศึกษานะเจ้าแต่ถ้าเป็นนายกเทศมนตรีเนี่ยเอ่อขอโทษเจ้านายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเปิ้นกำหนดว่าจะต้องจบการศึกษานะเจ้าบ่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่านะเจ้าเนาะแต่ถ้าว่าเอ่อท่านใดนะเจ้าที่เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งที่เคยเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะเจ้าเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นมาแล้วเนี่ยเจ้าก็อ่าบาบาจ้องบาต้องจบอ่าวุฒิการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายก็ได้เจ้าก็คือใช้คุณสมบัติของการเคยเป็นก็ได้เจ้า
ครับ อืม อ๋อ
เจ้าอืม ก็ต้องผ่านอย่างอันใดหนึ่งก่อนเอ้นะเจ้าทีนี้นับตั้งแต่วันนี้วันเริ่มสมัครไปจนถึงวันเลือกตั้งนะเจ้า
ครับ
เฮาเนี่ยประชาชนนะเจ้าต้องติดตามอะอย่างพ่องจาก กระบวนการที่จะสมัครไปจนถึงวันเลือกตั้งไงเจ้ามีขั้นตอนมีทำลายแต่ได้พ่องเจ้าท่านผอเจ้า
เจ้าในส่วนของเอ่อการสมัครรับเลือกตั้งนะเจ้าพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะติดตามนะเจ้าว่าในหมู่บ้านของเฮาในเขตเลือกตั้งของเฮานะเจ้าหรือว่าในตำบลของเฮาเนี่ยมีใครเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งพ้องนะเจ้าเนาะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไป
ครับ
ตรวจสอบนะเจ้าว่า เปิ้นน่ะมีคุณสมบัติก็มีความเหมาะสมก็ที่จะมาเป็นผู้แทนของเฮานะเจ้าเพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องว่าจะเลือกใครนะเจ้าเนาะซึ่งตรงนี้เจ้าในส่วนของการรับสมัครเจ้าก็จะดำเนินการไปห้าวันจนถึงวันศุกร์นะเจ้าเนาะหลังจากนั้นนะเจ้าภายใน เจ็ดวันก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้งนะเจ้าแล้วก็จะ
ครับ
ทางผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสิบเจ็ดแห่งก็จะประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งนะเจ้าก็จะสามารถนะเจ้าไปตรวจดูได้ว่ามีไผพ้องใน หมู่บ้านของเราในเขตเลือกตั้งของเราหรือว่าในตำบลของเราที่สมัครเป็นสอบตหรือนายกอบตนะเจ้าซึ่งวันสุดท้ายที่เพิ่นจะต้องประกาศรายชื่อก็คือวันที่สองตุลาคมนี้เราก็จะรู้แล้วนะเจ้าว่า
ครับ
มีไผพ้องที่จะเป็นตัวแทนของเรานะเจ้าเป็นผู้สมัครเนาะ
ครับ
เจ้า แล้วก็แหมส่วนหนึ่งนะเจ้าก็คือว่าการไปใช้สิทธิ์ก็จะต้องเอ่อรู้ว่าหน่วยเลือกตั้งที่เราจะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่ไหนนะเจ้าเนาะซึ่งกฎหมายก็ต้องเอ่อกำหนดว่านะคะในวันที่ สองพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะเจ้าผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเพิ่นก็จะต้องประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งและที่เลือกตั้งนะเจ้าท่านก็สามารถไปไปตรวจสอบดูได้นะเจ้าที่อ่าที่หมู่บ้านของท่านนะเจ้าที่ว่าเพิ่นติดประกาศที่ไหนเนาะเพิ่นก็จะเอาอ่า
ครับ
ประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งที่เลือกตั้งเนี่ยไปปิดนะเจ้าท่านก็จะสามารถดูได้ว่าอาจจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่ไหนเนาะนอกจากนั้นก็ในส่วนของบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะเจ้าก็จะประกาศวันที่สองพฤศจิกายนหกสี่เหมือนกันนะเจ้าตรงนี้สำคัญขนาดเลยเจ้าที่ว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะต้องไปตรวจสอบนะเจ้าเนาะว่าเฮาหรือว่าคนในบ้านเฮาเนี่ยมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อก่อนนะเจ้าเพราะว่าที่ผ่านมาเจ้าก็คือว่า บางทีเจ้าพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้ไปตรวจสอบเนาะพอดีพอไปถึงวันเลือกตั้งก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งปรากฏว่าชื่อในบัญชีบ่มีนะเจ้าอันนี้ก็สำคัญขนาดต้อง
อืม ครับ
ต้องตรวจสอบก่อนนะเจ้าเนาะจะได้ไปแจ้งเพิ่มชื่อได้ตามนะเจ้า
ครับครับผอครับถามถึงการรับสมัครวันนี้ก่อนคือพอพอสมมุติว่าสมัครเสร็จแล้วเขาได้เบอร์ผู้สมัครเลยก็ว่าจะต้องมีการจับสลากเบอร์อย่างอย่างใดก็ฮะผอครับ
อ๋อในส่วนของการการห้ามสมัครนะเจ้า
ครับ
ถ้าสมมติว่ากรณีที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งไป ก่อนเวลานะเจ้าของทุกๆวันนะเจ้าของทุกๆห้าวันไปก่อนเวลานั่นก็คือก่อนเวลาแปดนาฬิกาแปดโมงครึ่งนะเจ้าเนาะแปดโมงครึ่งก็จะถ้ามีผู้สมัครไปก่อนแปดโมงครึ่งสองคนขึ้นไปเนี่ยก็จะต้องมีการตกลงกันนะเจ้าผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเพิ่นก็จะเชิญผู้สมัครที่มาก่อนแปดโมงครึ่งนะเจ้ามาตกลงกันว่าเอ่อท่านจะ
ครับ ครับ
ยื่นใบสมัครอย่างใดนะเจ้าแต่ถ้าสมมุติว่ากรณีที่บ่สามารถตกลงกันได้ก็จะต้องมีการจับสลากเจ้า
อืมเจ้า
อื ม ครับครับก็ก็อันดับแรกคือตกลงกันเองก่อนถ้าตกลงบ่ได้เตอก็ใช้วิธีการจับฉลากเอา
จับฉลากเอา เจ้า
เจ้า
เสร็จแล้วพอรับสมัครอย่างเสร็จแล้วถ้าผมหรือว่าประชาชนทั่วไปกวดสอบประวัติของผู้สมัครตึงนายกตึงสอบตแล้วสีท่าแบบเปิ่นเปิ่นบ่าได้ตรงตามคุณสมบัติประชาชนสามารถร้องเรียนกกตได้ช่วงไหนอย่างไรครับผอครับ
เจ้าในส่วนของการยื่นคำร้องนะเจ้า
ครับ
คำร้องกรณีที่ว่า ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบต.เปิ้นประกาศห้ามสมัครผู้สมัครว่าเป็นผู้สมัครเรียบร้อยแล้วนะเจ้าวันสุดท้ายก็คือวันที่ เจ็ด เจ็ดพฤศจิกายนนะเจ้า
ครับ
สามารถไปยื่นคำร้องมายื่นคำร้องคัดค้านได้เจ้า
เจ้า
อืม
ก็สามารถยื่นได้อยู่ก็คือว่าพอสมัครเสร็จนะเจ้ามันจะมีการตรวจสอบของเปิ้นก่อนเบื้องต้นละนะเจ้าทีนี้วันที่สองประกาศรายชื่อพอประกาศรายชื่อเสร็จประชาชนหันพี่น้องหันจะไปห้องร้องเรียนก็ได้อยู่ภายในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนเนาะท่านผอเนาะ
ครับ
เจ้าแม่นเจ้า
เจ้า เจ้าทีนี้ถามต่อแถมหน่อยเจ้าคุณเด็กนึงเขาเจ้าสนใจขนาดเลยนะเจ้าวิธีการไปเลือกตั้งเจ้าเอ๊ะเขาจะต้องเจอบัตรกี่ใบใจวิธีการอย่างใดอะเจ้าบอกคือประชาชนได้เตรียมตัวเตรียมใจกันให้หน่อย
ครับ
<laughs> จะได้หมองงกันนะเจ้าท่านท่านผอเจ้าเจอเลยเจ้า
เจ้าในการเลือกตั้งครั้งนี้เนื่องจากเป็นการเลือกตั้งสองแบบนะเจ้าก็คือเลือกตั้งนายกอบตกับสมาชิกอบตนะเจ้าเนาะเพราะฉะนั้นเจ้าบัตรเลือกตั้งก็จะมีอยู่สองแบบนะเจ้าสองแบบด้วยกันนั่นก็คือบัตรเลือกตั้งนายกแล้วก็บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาอบตนะเจ้าซึ่งกรณีของการเลือกตั้งครั้งนี้เจ้าก็จะเลือกหนึ่งหนึ่งคนนะเจ้าผู้มีสิทธิเลือกตั้งหนึ่งคนก็สามารถกาได้หนึ่งเบอร์ต่อหนึ่งต่อหนึ่งบัตรเนาะเจ้าเนาะแ
ครับ
อ
ต่ว่ามันจะมีของปูนเขาเจ้ามันจะมีพิเศษอยู่หนึ่งหมู่บ้านนะเจ้าหนึ่งหมู่บ้านก็คือหมู่ที่สี่หมู่ที่สี่ของอบตหนองน้ำนะเจ้าซึ่งอบตหนองน้ำเนี่ยเจ้า
ืม
จะมีอยู่ห้าหมู่บ้านเจ้าซึ่งตาม
ครับ
ตามกฎหมายเนี่ยเปิ้นบอกว่าจะต้องมีสมาชิกอบตอ่าอ่ามันน้อยกว่าหกคนนะเจ้าเพราะฉะนั้นน่ะการเลือกตั้งครั้งนี้เจ้ากฎหมายบอกว่าหนึ่งหนึ่งหมู่บ้านมีหนึ่งสมาชิกสภาหนึ่งคนเนาะพอดีว่าของอบตหนองน้ำเนี่ยมีมีเพียงห้าหมู่บ้านเจ้าดังนั้นเนี่ยจะมีหนึ่งหมู่บ้านที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในในตำบลหนองน้ำเนี่ยเจ้าก็คืออ่าหมู่ หมู่ที่สี่นะเจ้าซึ่งตรงนี้เจ้าก็จะเลือกได้สองคนเจ้าสมาชิกสภาอบตเจ้าเปิ้นก็จะสามารถกาได้บ่เกินสองหมายเลขเจ้ากรณีของสมาชิกนะเจ้าแต่
อ๋อ ครับ
เจ้า
สำหรับตำบลอื่นๆนี่กาได้เพียงหนึ่งกาได้เพียงหมายเลขเดียวเจ้า
ครับ
เจ้า
อืม
การที่จะฮื้อกาได้หนึ่งหมายเลขหรือสองหมายเลขนี่มันขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรณที่หันมันกับเจ้าท่านผอเจ้า
อ๋อบอกว่าใจเจ้าจริงๆแล้วทุกทุกๆหมู่บ้านเนี่ยจะต้องกาได้เพียงหนึ่งหมายเลขต่ออ้างเจ้าเพียงแต่ว่ากรณีของอบตหนองหนามเนี่ยเจ้าเปิ้นมีหมู่บ้านแบบถึงหกหมู่บ้านเนี่ยเจ้าก็คือแค่ห้าหมู่บ้านซึ่งจำนวนสมาชิกสภาอบตเนี่ยจะต้องมีอย่างต่ำเนี่ยหกคนเนี่ยเจ้า
ไม่ใจ หนึ่ง อ๋อ เจ้
ครับ
อ่า
า
กฎหมายกันเลยกำหนดว่าถ้ากรณี อบตไหนเนี่ยมีบัถึงบัถึงหกหมู่บ้านเนี่ยหกหกเขตเนี่ยนะเจ้าก็จะต้อง
ครับ
พิจารณาดูว่ามีหมู่บ้านไหนที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดก็ให้หมู่บ้านนั้นมีจำนวนสอบตได้ สองคนเจ้า
เจ้าอ๋อเข้าใจแล้วเฮือได้ครบหกคนนั่นเองนะเจ้า
เจ้าแม่นเจ้า
จะเป็นลักษณะนี้ทั่วประเทศเลยแม่นกับเจ้าท่านผอเจ้า
เจ้าเหมือนกันทั่วประเทศเจ้าถ้าเกิดว่าบ่บ่ถึงหกบ่ถึงหกหมู่บ้านเนี่ยเจ้าก็จะต้องมีมีมีหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งที่ว่าจะต้องมีสองคนเจ้า
อืม
อืมครับผมพูดถึงการหาเสียงครับพอวันนี้ไปสมัครแล้วได้เบอร์อย่างนี้แล้วครับ
เจ้า
หาเสียงคือปกติเขาก็จะหันตามป้ายทั่วไปแล้วแต่ก่อนเนี่ยมีมีการเตือนตั้งแต่ตอนอบจมาละของเทศบาลมาแล้วว่าอันหาเสียงตาม เฟซบุ๊ก คือระวังเนอร์ของนายกอบตกับสอบตเตือนนี่ต้องต้องระวังตามสื่อโซเชียลอย่างอี้ก็ห้านายกครับ
อ๋อเจ้ากรณีการหาเสียงทางสื่อโซเชียลนะเจ้ากฎหมายก็สามารถทำได้นะเจ้าเพียงแต่ว่าก่อนที่จะมีการหาเสียงนะเจ้าก็ให้แจ้งมาที่กกตเจ้าว่าอ่าท่านจะมีการหาเสียงเน้อเจ้า
ครับ อืม
ต้องแจ้งก่อนเนาะจะได้หูล่วงหน้า
เจ้า
เจ้าเปิ้นไม่ได้ห้ามเองเนาะ
เจ้า
ครับ
แต่ว่าจะต้องมีการแจ้ง
บ่ได้ห้ามเจ้าสามารถทำได้เจ้า
เจ้า
ครับผมพูดถึงประเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างเงี้ยครับผอครับวันตีเสาร์แปดที่เขาจะเลือกตั้งกันตั้งกกตหละปูนี่มีการเตรียมความพร้อมและก็ร่วมงานกับหน่วยงานไหนพร้อมครับในการตีจัดมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับแต่ละหน่วยเลือกตั้งอะครับ
เจ้าในส่วนของมาตรการในการป้องกันโควิดนะเจ้าตั้งเฮาก็ได้มีการประชุมนะเจ้าซักซ้อมกับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะเจ้าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะเจ้า
ครับ
โดยที่ว่าเราก็ได้แจ้งซักซ้อมว่าให้มีการเตรียมการในส่วนของการป้องกันโควิดนะเจ้ายกตัวอย่างเช่นการมีเจลแอลกอฮอล์นะเจ้าในทุกๆหน่วยเลือกตั้งมีเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิเนาะแล้วในทุกๆหน่วยเลือกตั้งนะเจ้าก็จะมีอสมประจำอยู่ในทุกๆหน่วยนะเจ้าแล้วก็การใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยก็จะต้องมีการเว้นระยะห่างนะเจ้า แต่ก่อนนี้ผู้สมัครผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเวลาเข้าไปในหน่วยเนี่ยจะไปยืนออกันนี่บ่ได้แล้วเจ้าต้องเข้าไปเป็นเป็นอ่าเป็นเป็นคนเป็นคนไปจะมีเจ้าหน้าที่จะมีกรรมการประจำหน่วยคอยดูแลบ่ให้อ่าอยู่ใกล้กันนะเจ้าจะมีการเว้นระยะห่างเนาะเจ้าเนาะเจ้า
ครับ อื ม
เจ้า
ครับ
พูดถึงความสำคัญของอบตกับการเลือกตั้งอบตเตื้อนี้เจ้า ประชาชนคนไทยของเขาเฮี่ยงจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นักน้อยแล้วเพราะอย่างว่าเขาจะต้องไปเลือกกันเนี่ยเจ้า
เจ้าเรื่องนี้นะเจ้าในส่วนของการเลือกตั้ง อบตนะเจ้าถือได้ว่าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ตัวเฮาที่สุดนะเจ้าเพราะอย่างเพราะว่า อบตเนี่ย เป็นเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ว่าจะได้ดูแลเนาะเรื่อง
ครับ
ความกินดีอยู่ดีนะเจ้าเนาะสวัสดิการสวัสดิภาพต่างๆของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะเจ้าเพราะฉะนั้นเจ้าถ้าเฮาได้ตัวแทนนะเจ้าที่เปิ้นมีความรู้ความสามารถที่เปิ้นมีความซื่อสัตย์สุจริตมีจิตมีจิตเรียกว่าจิตอาสาเนาะที่จะไปช่วยในการดูแลนะเจ้าดูแลตำบลเฮาดูแลหมู่บ้านเฮาให้พี่น้องประชาชนของเฮาเนี่ยได้มีชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆด้านนะเจ้าอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญขนาดที่ว่าตัวแทนตัวแทนเฮาถ้าเฮาได้ตัวแทนที่ดีเนี่ยก็จะทำให้ตำบลของเฮาเนี่ยมีการพัฒนาได้ดียิ่งขึ้นนะเจ้า
ครับ อืม
เจ้ามีความสำคัญ
ซึ่งเขาไม่ได้เขาไม่ได้เลือกตั้งมากี่ปีก็พอครับเจ็ดปีมันก็ครับ
อย่างพระเจ้าสมมาตรเจ้าผมค่อยได้ยิน
เฮาเฮาเฮา เฮาบ่ได้เลือกตั้งอบตมานี่กี่ปีก็ครับผอประมาณเจ็ดปีถึงก็ครับ
เจ้าแม่นเจ้าบ่ได้เลือกตั้งมาเมินขนาดเจ้าแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
อืม
ประชาชนเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเปิ้นก็คงจะมีความตื่นเต้นนะเจ้าอยากจะได้ตัวแทนนะเจ้าที่
ครับ
มาจากการเลือกตั้งที่ว่าเปิ้นเลือกมานะเจ้าเนาะตอนนี้ก็คือว่าน่าจะมีคนมาใช้สิทธิ์นักเจ้า
ครับ ครับ
เจ้า
ตะกี้เฮาฮู้แล้วว่าคุณสมบัติของผู้สมัครมีคุณสมบัติอย่างพ้องแล้วผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วครับผอครับอายุตั้งแต่กี่ปีเป็นต้นไปอะครับ
ถ้าเป็นกรณีผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยจะต้องมีอายุประจำกว่าสิบแปดปีในวันเลือกตั้งเจ้า
ครับสิบแปดปีเป็นต้นไปเนาะสำหรับการที่จะออกมาใจสิทธิ์เตือนนี้กันนั่นหมายความว่าละออนรุ่นใหม่ก็จะนักละเพราะ
เจ้า
เจ้า
ว่าบ่ได้เลือกตั้งมาเป็นเจ็ดปีมีอะไรอย่างเป็นความห่วงใยสำหรับละออนรุ่นใหม่ก็ครับผอครับที่จะออกมาใจสิทธิ์กันเตือนนี้ครับ
อ๋อ
เจ้าในส่วนของน้องๆนะเจ้าที่เป็นเป็น new พูดคำว่า new voter นะเจ้าเนาะ
ครับ
ก็มีความห่วงใยกรณีที่ว่าการโพสต์ต่างๆลงไปในสื่อโซเชียลนะเจ้าเวลาเข้าไปในหน่วยเลือกตั้งนะเจ้าบาดีถ่ายรูปบัตรเลือกตั้งออกสื่อ
เออ
อืม
เจ้า
เจ้า
ครับครับ
สำคนตื่นเต้นเนาะเตื้อแรกที่เขามาใจมาใจสิทธิ์เลือกตั้งอบตถ่ายรูปเซลฟี่กับบัตรหน่อยอันนี้บ่ได้นะเจ้าท่านผอ
เจ้าบ่ได้บ่ได้เจ้า
อื
เจ้าอันนี้สำคัญขนาดเลยนะเจ้าส่วนวิธีการนั้นก็ถ้าจะ
ม
เห็นหูกันได้เพราะว่าหนึ่งคนก็เพื่อได้กามีสองใบนะเจ้าเออแต่อันบ่ได้
ครับ ผอครับเปิ่นนับคะแนนกันยังไงอะครับวันที่สิบแปดนี่อะครับ
แม่นเจ้า สิบแปดหลังจากเลือกเซตหลังจากท่านแหมสักกี่วันถึงจะหูผลเจ้าท่านผอเจ้า
อ๋อในส่วนของการการนับคะแนนนะเจ้าหลังจากที่ปิดหน่วยเรียบร้อยแล้วเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะเจ้า ห้าโมงแลงเนาะก็จะมีการนับคะแนนเลยที่หน่วยเลือกตั้งเลยนะเจ้าหลังจากนับคะแนนเรียบร้อยแล้วกรรมการกรรมการประจำหน่วยเปิ้นก็จะรวบรวมผลคะแนนนำไปส่งให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลเจ้า
ครับ อืม ครับ
วันวันเลือกตั้งวันที่สิบแปดเลยเจ้าคาดว่าเราก็จะได้รับผลการเลือกตั้งแล้วพี่น้องประชาชนก็จะได้รู้แล้วนะเจ้าว่า ท่านใดที่จะได้รับการเลือกตั้งนะเจ้าก็หลังจากที่ทางกกตองค์การประจำองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยรายงานผลการเลือกตั้งมาที่กกตจังหวัดนะเจ้ากกตจังหวัดก็เราก็จะรวบรวมนะเจ้าส่งไป รายงานให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ส่วนกลางทราบเจ้า
อื
เจ้า
ม
แล้วจะมีการรับรองผลการเลือกตั้งนี้สักประมาณวันที่เท่าไหร่เจ้า
ในส่วนของในส่วนของการประกาศประกาศผลการเลือกตั้งนี่นะเจ้าอ่าก็วันสุดท้ายที่กกตจะต้องประกาศผลเนี่ยก็คือวันที่สิบแปดธันวาเจ้าอย่างไรวันที่สิบแปดธันวานี่เราจะรู้แล้วเจ้าว่าอ่าผู้แทนของเราที่เราผู้สมัครรับเลือกตั้งที่เราได้เลือกไปเนี่ยกกตจะรับรองไผพ่องเจ้า
อ๋อเดือนหนึ่ง เจ้า อันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์ที่หันภาพชัดเจนเลยนะเจ้าท่านผอเจ้าเฮาก็ตื่นตัวกันเนาะสำหรับการเลือกตั้งอบตแล้วก็นายกอบตซึ่งเจ็ดปีมาแล้วไม่ได้เลือกตั้งกันเลย
ครับ นั่นน่ะก็เหมือนขนาดเลยอ่ะ
เจ้ามีความมีข้อห่วงใยหรือว่าข้อกังวลเกี่ยวกับการเลือกตั้งเตือนนี้กับเจ้า
ครับ
ข้อห่วงใยในส่วนของการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยที่ห่วงใยมากที่สุดก็คือเรื่องกรณีของโควิดเนี่ยนะเจ้า
เจ้า
ครับ
ก็อยากจะ ฝากเรียนพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ขอให้สวมแมสนะเจ้าเนาะสวมหน้ากากมาตัวนะเจ้าเพราะว่าถ้าท่านใดบ่ได้สวมสวมหน้ากากอนามัยมานี่ก็จะบ่ได้เข้าหน่วยเลือกตั้งนะเจ้านอกจากนี้แล้ว
อื ม
การที่ในส่วนของการ หาเสียงเลือกตั้งนะเจ้าเฮาก็บ่ค่อยห่วงเท่าใดนะเจ้าในส่วนของจังหวัดลำพูนนะเจ้าเพราะว่าปกติที่การเลือกตั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยก็
ครับ
จำนวนเรื่องร้องร้องเรียนหรือว่าร้องคัดค้านเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยก็บ่ค่อยมีนักเท่าใดการแข่งขันอย่างต่างๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีจะมีนักนะเจ้าแต่ก็คาดว่าทางผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยจะอยู่ในกติกาเจ้าเพราะว่าเราจะ มีการอบรมนะเจ้าให้ความรู้กับผู้สมัครรับเลือกตั้งนะเจ้าในช่วงวันที่ สิบแปดถึงวันที่ ยี่สิบห้าตุลาคมเนี่ยเจ้าในทุกๆองค์การบริหารส่วนตำบลเลยเจ้า
ครับ
เจ้า
ครับ
จำนวนผู้ไปใช้สิทธิ์ที่หละปูนเตือนนี้มีจำนวนสักเท่าใดเจ้าท่านผอเจ้า
ตอนนี้เนี่ยเรายังบ่ฮู้จำนวนเตื้อเจ้าเพราะว่ายังบ่ได้ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเตื้อเจ้าเราจะฮู้จำนวนก่อนวันที่สองพฤศจิกาเจ้า
เจ้า เจ้า
อ๋อครับ
ซึ่งที่หละปูนที่ถามจี้เพราะว่าที่หละปูนเนี่ยเปิ้นเอาไปใช้สิทธิ์กันนักนะเจ้า
ตอนเลือกตั้งสสมันเป็นแชมป์มากูปีเลยอ่ะ
อ๋อแม่นเจ้า เปิ้นตื่นเต้นกันแล้วก็เปิ้นเอาไปใช้สิทธิ์กันนักถ้าเกิดในภาคเหนือนี่อันดับหนึ่งเลยนะเนาะเจ้าก็คาดว่าเตือนนี้จะเป็นแถมเตือนหนึ่งที่เจ้าละปูนจะได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบตกันนะเจ้า
ครับ ครับสุดท้ายครับผอย้ำเหมือนกันแล้วครับสำหรับเรื่องของวันเวลาสถานที่เอาเอาเฉพาะการเปิดฮับสมัครก่อนเปิดฮับวันไหนถึงวันไหนแล้วก็สถานที่ฮับสมัครที่ไหนครับผอครับ
เจ้าก็การรับสมัครนะเจ้าจากตั้งแต่วันนี้นะเจ้าก็คือวันที่สิบเอ็ดนะเจ้าสิบเอ็ด ตุลาคมนะเจ้าจนถึงวันที่สิบห้าตุลาคมเวลาก็แปดโมงเกินถึงสี่โมงเกินนะเจ้าสถานที่ก็คือที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งเจ้าทั้งสิบเจ็ดแห่งเจ้า
เจ้า
ครับแล้วก็ส่วนวันเลือกตั้งครับผอครับวันแล้วก็เวลากี่โมงถึงกี่โมงก็ครับ
เจ้าวันเลือกตั้งก็จะเป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะเจ้าเวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงแลงเจ้าที่หน่วยเลือกตั้งที่อยู่ ที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเจ้า
เจ้าแถมน้อยเจ้าถ้าเกิดสมมุติว่าเราบ่สามารถไปเลือกตั้งได้เราต้องไปแจ้งอย่างไรพ้องเจ้าแจ้งก่อนหรือว่าหลังเลือกตั้งเจ้า
ครับ
เจ้าการการแจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนี่นะเจ้าจะสามารถแจ้งได้สองครั้งเจ้าก็คือแจ้งก่อนวันเลือกตั้งนะเจ้าซึ่งรอบก่อนวันเลือกตั้งนี่ก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะเจ้าก็สามารถไปแจ้งได้นะเจ้าที่สำนักทะเบียนอำเภอนะเจ้าแล้วก็
ครับ
วันสุดท้ายนะเจ้าเออแหมรอบนึงนะเจ้าก็คือการแจ้งเหตุหลังหลังวันเลือกตั้งนะเจ้าเนาะสมมุติว่าเออเราเราคาดว่าวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเราจะได้ไปแจ้งเอาแต่พอมาวันที่ยี่สิบแปดมีธุระหรือว่าบ่สบายหรือว่าติดอย่างนี้นะเจ้าก็สามารถแจ้งได้นะเจ้าแถมรอบนึงก็คือวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะเจ้าไปจนถึงวันที่ห้าธันวาเจ้า
ครับ
เจ้าลูก
ก็คือหน้าเจ็ดหลังเจ็ด
เอ่อวิธีการแจ้งนี่อย่าได้ต้องไปบอกด้วยตัวเก่าก็ว่าเป็นจดหมายได้กับเจ้า
ครับ
วิธีการแจ้งก็คือสามารถไปแจ้งด้วยตัวเองนะเจ้าที่สำนักทะเบียนอำเภอนะเจ้าหรือว่าถ้าจะส่งไปรษณีย์ก็สามารถส่งไปรษณีย์ได้แต่ต้องเป็นไปรษณีย์ลงทะเบียนเจ้า
อ๋อต้องไปลงทะเบียนตะอันบัดเจ้ว่าฝากคนนั้นไปฮื้อกรรมเนี่ยบัดได้นะเจ้า
ครับ
ฝากไปได้แต่ต้องมีหนังสือมอบอำนาจโดย
อ๋
อ๋
เจ้า
อเจ้า
อ ครับ
ก็แต่จะได้ก็ตามเจ้าจะได้
จะต้องแนบสำเนา ประชาชน ของตัวเองแล้วก็มอบสำเนาบัตรประชาชนของผู้ที่รับมอบอำนาจโดยเจ้า
อ๋อ เจ้าแต่จะได้ก็ตามก็อยากจะขอฮื้อท่านที่มีสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์กันนักๆนะเจ้าเนาะ
ครับ ครับวันนี้ยินดีจะนักนะครับผอครับผอชรินทิพย์ชัยโยผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำพูนยินดีจะนะครับ
ยินดีเจ้า
เจ้า
วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนครับแปดโมงจนถึงห้าโมงแลงไปใจซิดกัน
เจ้า ผอเป็นงามขนาดตา
สาวเชียงใหม่
อ๋อเจ้า
สาวเชียงใหม่แล้วก็ไปอยู่ส่วนกลางอยู่ส่วนกลางแล้วก็ปีกมาเป็นผอ
อู้ม่วนจาหวานเจ้า
กกต.ลำพูนก็รับตำแหน่งตั้งแต่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
เจ้าเอาละเจ้าพร้อมแล้วนะเจ้าสำหรับการเลือกตั้งอบตและสอบตของลำพูนไว้ถ้าจะไปเช็คแต่ละจังหวัดตัวแห่งเดือนนึงเนาะ
ครับ แม่นครับ
ว่าแต่ละตีนั้นพร้อมกันอย่างใดพ่องเองนะเจ้าแล้วมีไผ่พ่องที่ลงสมัครพ่องนะเจ้า
ครับ ครับจะได้ติดตามกัน